ขอใช้คำนั้นด้วยความโกรธ สงสารสงสารแม่น้องมากเลย แต่พอได้เห็นคำสัมภาษณ์ของทนายนะคะ บอกตรงๆว่าโกรธแม่น้องนะคะ ใครอย่าว่าอีฉันนะคะ อีฉันบอกมาตลอดว่าอีฉันทำให้เพื่อน้องชมพู่เท่านั้น ไอ้นะแต่เพิ่งไลฟ์จบไปดิฉันน้ำตาคลอเลยค่ะ น้าแต่เบิกความรู้สึกน้าแต่สงสารแม่สาแสดงเหมือนกันค่ะ เมื่อวานยังเข้าข้างไอ้ฝั่งผู้ต้องหาเลยค่ะ วันนี้มาเข้าข้างแม่อีกแล้ว เพราะว่าทำไม เพราะว่าอิจฉาไง อิจฉาค่ะ อีฉันพูดกับพวกคุณได้เลย การที่น้าแต่ทำแบบนั้นเดี๋ยวข้างคนนู้นทีเดี๋ยวข้างคนนี้ที ขอพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าครอบครัวนี้ เท่านั้น ไอ้น้าแต่เพิ่งไลฟ์จบไปดิฉันน้ำตาคลอเลยค่ะ น้าแต่เบิกความรู้สึกน้าแต่สงสารแม่สาแสดงเหมือนกันค่ะ เมื่อวานยังเข้าข้างไอ้ฝั่งผู้ต้องหาเลยค่ะ วันนี้มาเข้าข้างแม่อีกแล้ว เพราะว่าทำไม เพราะว่าอิจฉาไง อิจฉาค่ะ อีฉันพูดกับพวกคุณได้เลย การที่น้าแต่ทำแบบนั้นเดี๋ยวข้างคนนู้นทีเดี๋ยวข้างคนนี้ที
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม ฟังแล้วสะอึก อึ้ง ทึ่ง จุกไหมล่ะคะ ทีมงานขบวนการที่หนุนอยู่เบื้องหลังสาวิตรี ด่าครอบครัวสาวิตรีอย่างร้ายแรง เอ่ยชื่อกระแตด้วยค่ะ ผู้ชมเห็นแล้ว สาวิตรีได้ยินไหมคะ สาวิตรีมีความรู้สึกอย่างไรกับการที่พวกของคุณนะคะ พวกที่อยู่เบื้องหลังคุณช่วยคุณ เขาเอาครอบครัวคุณมาด่าด้วยคำแบบนี้ค่ะ คุณรับได้เหรอคะ คุณคิดใหม่นะ อย่างน้อย ทนายสมเกียรติก็ยังชื่นชมว่าคุณคิดได้ ชื่นชมว่าคำพูดที่ว่าเลือดข้นกว่าน้ำมีจริงค่ะ ชอบคลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะนะคะ วันนี้ไม่อยากพูดเยอะค่ะ เจ็บคอ
Okay. Yeah.